ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรี นายกเมืองพัทยา ท่านผู้บริหารจากภาครัฐที่ให้การสนับสนุนการจัดงาน ท่านผู้บริหาร Hosted by two cities, Pattaya and Phuket. Once again, distinguished guests, ladies and gentlemen, as well as the members of the press. World Spartan Race is not just only the competition, but the turn of this decade for
But let's be honest.
Workout นะคะ ซึ่งแพร่หลายไปกว่า สี่สิบห้า ประเทศ ทั่วโลกแล้วก็สอง Tribeca Weekend ในประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นถึง สอง สนามค่ะ พร้อมแล้วค่ะที่จะยกระดับการจัดงานในประเทศไทย ให้สู่การเป็นกีฬาไทยและพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่อย่าง Blue Tree Phuket และ Wisdom Valley ค่ะ
ที่พร้อมในการต้อนรับผู้เข้าร่วมแข่งขันสปาร์ตันไทยแลนด์ในในครั้งนี้นะครับ ผมเอง
นะคะแล้วก็ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวโรงแรมที่พักเรามีความพร้อมนะคะเรามีจำนวนห้องพักที่อยู่ในพื้นที่ของพัทยา
เทศกาลองค์การมหาชนหรือ ที เซป ในฐานะที่เราเป็น Official Strategic Partner ของงานเทศกาลแข่งขันวิ่งวิบากลิขสิทธิ์ระดับโลกหรืองาน Spartan
โอจพานบอกว่าจริงๆแล้วงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วเขาก็มีความเชื่อว่างานนี้เนี่ยจะจะนำพามาทั้งความสุขนะคะส่งเสริมศักยภาพในทุกด้านการท่องเที่ยวด้านกีฬาแล้วก็เรื่องอื่นๆตามมาด้วยนะคะ
แนะนำตัวสักเล็กน้อยว่าเริ่มต้นในวงการ CrossFit และ Spartan มากี่ปีคุณแก้ว You please um, would you like to maybe introduce yourself a little bit and uh, share with us ชื่ออะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่ายูริค่ะ อายุแปดขวบค่ะ
มากค่ะ ไปให้อีกครั้งหนึ่งเลย และตราสัญลักษณ์ของ Spartan Race Thailand ของ
นะครับโดยเฉพาะทางเมืองพัทยานะครับมีความยินดีอย่างมากนะครับ ที่ได้เป็นสนามนะครับที่ทาง Spartan Thailand นะครับได้มาจัดการแข่งขันนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของทางพัทยาและก็ชลบุรีเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมอย่างมากมายนะครับแล้วก็มั่นใจว่าสปาร์ตันที่จัดขึ้นที่พัทยาชลบุรีเนี่ยนะครับก็จะเป็นสนามที่ทุกคนมีความสุขและก็สนุกสนานในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับและเรามีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มุ่งหวังว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยก็อยากให้สปาร์ตันไทยแลนด์เนี่ยมาจัดประจำอยู่ที่พัทยาชลบุรีต่อไปด้วยครับ